มาเดินตามพี่เลยอย่าเดินหนีพี่อย่าเดินหนีพี่มากับพี่อย่างเดียวมากับพี่อย่างเดียว ตีป้อมตีป้อมนะ คลิปหมดแล้วคลิปหมดแล้ว
สนใจเติมเกมทักเพจ เทนกุตี้ช็อป หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ รับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับ เติมผ่าน OpenID ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงแน่นอน ทักไปได้เลยนะครับ
ป่วยอะไรวะเนี่ยกูป่วยอะไรขนาดนั้นนะ โอ้มาเกงก้าด้วยเหรอเชี่ยอย่างโกง แม่งสตันโคตรนานเลยตัวบ้าอะไรไม่รู้ ตามพี่มาแต่ว่าอย่าอย่าเดินหนีอย่าเดินหนีมันอยู่กับพี่เลย บินคืออะไรอะไรคือบินนะ เบดเลยเบดเลยเบดเลย กูโดนแต่หอกเนี่ยแม่งแม่นจังวะ เวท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 ยับยับเวทยับยับไปเลย คอมเรามันคอมเวทเว้ย เดินเลยเดินเลย มาหน่อยมาหน่อยโอ้โหไม่มาเลยไม่มาเลยเฮ้ยทำไมปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย ถ้ามาก็ได้หมดแล้วอ่ะ โอ้ เนี่ยดูดิเดินไปไหนกันหมดอ่ะแล้วก็ไม่รับให้พี่เลยน้อง โอ้ยทีมมันทีมเราไม่คอมอ่ะทีมเราไม่คอมอ่ะเข้าใจไหมคือเรามาเราก็ต้องมากันให้หมดเว้ยเราต้องมาเวทมาแท็กมาเวทมาแท็กเข้าใจไหม มันไม่ได้คอมอ่ะเนี่ยแล้วก็เอาเวทแม่งหมดอ่ะ โหมีฮิวปะ มีฮิวปะ ทำไมป๊อตกันจังเลยเดินไปไหนกันหมดนะ เฮ้ยขัดใจว่ะ เล่นแบบกล้าๆไปเลยแรกๆไปเลย จะตายเนี่ยรับหน้าจะจะตายแล้ว <coughs> เราเป็นคอมต้นเกมอ่ะถ้าเราไม่เล่นตอนนี้เราก็ไม่รู้จะเล่นตอนไหนนะ เดินติดมีฮิวไหมน้องมีฮิวบ้ามีฮิวบ้า กูโดนหอกแม่งแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ กูโดนหอกตลอดโอ้โหคอมต้นเกมกูจบแล้ว
เทม อะ
หรือว่าพี่เล่นไม่เป็นวะคอมนี้ มีฮิวปะ
อืม
น้อยกว่าได้ไงวันนี้ ต้องเล่นต้องเล่น ฮิวให้หน่อยมีฮิวเปล่า
อืม
เวทแม่งเวทแม่ง เวทแม่งหมดอะ ยูเอแม่งก็ตอดสบายชิบหายเลยสโนว์บอลของแท้ ฮิวกี่วิอ่ะโอเคสวย สวยสวยสวยพอแล้วนะ เดินบวกเดินบวกเวลามีจำกัดครับผม เวลามีจำกัด เดินเดินมาแดงมาแดงต่อมาแดงต่อเลย มีฮิวเปล่า
จริงๆนะพี่
โอ้ยที่มันเอาไปหมดเลยอะ <laughs> แม่งเอาไปหมดเลย โหแม่งแท็กกันหมดเลย โอ้โหเฮียเวลาของกูจะหมดลงเรื่อยๆ โหดูโคตรแรงอะ เวลาของเรากำลังจะหมดลงเรื่อยๆแล้ว ต้องเล่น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  มาเดินตามพี่เลยอย่าเดินหนีพี่อย่าเดินหนีพี่มากับพี่อย่างเดียวมากับพี่อย่างเดียว ตีป้อมตีป้อมนะ คลิปหมดแล้วคลิปหมดแล้ว
บ๊อบบ๊อบบ๊อบพี่เอาไงดีอะ
ยืนใกล้ขนาดนี้ ยืนหิวให้หน่อยหิวให้หน่อย object เอาอะไรเอาให้หมดเอาอะไรให้หมด ต้องรีบเล่นครับผมคอมนี้ไม่เล่นตอนนี้จะเล่นตอนไหน เวลาเราจะค่อยจะล่อยหลอไปเรื่อย <coughs> ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรนะเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย <coughs> อีอียูนี่มันน่ารำคาญอะมันตอดกูดีได้ปะนี่ เราเหมือนเป็นพายุเราต้องเก็บเกี่ยวให้หมดทุกอย่าง เอาเลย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  ตาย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 ติดพิษตายสวย แบทแมนอยู่ข้างหลัง ตายยังตายยัง เคตายสวยคลิปมาคลิปมาแล้วคลิปมาแล้ว ไอโอ๊ตกลับบ้านโอ๊ตกลับบ้าน โอ๊ตกลับบ้าน กลับเอ้ยไม่กลับว่ะ กลับดีกลับคนนึง โอ๊ตไม่ได้ยินอีกโอ้งามไส้ละมามากับพี่หน่อยเฮเลนไม่ต้องกลับหนูไม่ต้องกลับลูก กลับทำไมตีบ้านไม่ได้ มันต้องแลกไปเลย ฮิวฮิวฮิวโอเค สวยสวยสวย ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่น มานาหมดแล้วมานาหมดแล้ว มานาหมดแล้วมานาหมดแล้วถอยกัน มานาหมดแล้ว มานาหมดครับผมฟาร์มก่อน ต้องเล่นตอนนี้ไม่เล่นตอนนี้จะเล่นตอนไหน หิวหน่อยหิวหน่อยแทงป้อมเลย แทงป้อมเฮ้ยขี้หมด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 นะ ขี้หมดขี้หมด โอ้โห อย่างไวแปดนาที <laughs> อย่างเม้มเลย คอมเอาดาวครับผมเฮเลน เฮเลนแวนมาเกงก้า เป็นไง
พร้อม นี่นะ
จบไวมาไวรู้สึกง่อย <laughs> ทำไมรู้สึกง่อยอ่ะ <coughs> โอ้ยเหลือนิน carry เลยเหรอ ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ไม่ทำอะไรนะ โหเหลือนิน carry จบเกมไวจัดนะผม คอมนี้
พี่เทน
<coughs> ว่าไงนะ
ผมผมก็เฮเลนเก่งเลย
เก่งโหยเก่งอยู่แล้ว เห็นไหม คือมันเวลาของเรามันมันมีแค่เนี้ยทุกคน เราก็ต้องเล่นให้มัน เราก็ต้องเล่นด้วยเวลาที่มันมีแค่เนี้ย